เมื่อแพนด้ากินส้มตำ คำแรกไม่เท่าไหร่ คำต่อไปควันออกหู
เผ็ดก็ไม่บอกกันเนาะ เห็นเขากินทั่วบ้านทั่วเมืองนึกว่าจะไม่เผ็ดขนาดนี้
เมื่อพญาเต่าไม่ยอมกินผักบุ้งแต่มากินส้มตำ กินเข้าไปไม่กี่คำผลออกมาเป็นแบบนี้ เผ็ดจนควันออกปากพ่นออกมาเป็นไฟเลยนะคะ นี่แหละผลของการไม่ยอมกินผักบุ้ง กินผักบุ้งตามเดิมมาดีแล้ว ส้มตำน่ะเอาไว้ให้คนแซ่บๆเขากินกัน เมื่อคิงคองอยากกินส้มตำ พริกตะเนาะ100 เม็ด อ้ำไปเลย ความเผ็ดจึงบังเกิด ควันออกปากออกหูแบบนี้
โอ้ยอร่อยอร่อย เผ็ดร้อนถึงใจจริงๆ
เมื่อช้างกินส้มตำอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้โห กินส้มตำเข้าไปเผ็ดจริงๆ ควันออกปากเลย โอ้โห แต่ก็อยากกินแซ่บแซ่บแซ่บ
เมื่อพญาเสือโคร่งเปลี่ยนใจ ไม่อยากกินเนื้อ แต่อยากมากินมังสวิรัติ เมนูเปิดตัวคือส้มตำ กินคำแรกเข้าไปจำไม่รู้ลืม
โอ้ยรู้อย่างนี้กินเนื้อเหมือนเดิมดีกว่าโคตรเผ็ดเลย ใครตำเผ็ดขนาดนี้อยากเจอหน้าจังเลย โอ้ยเผ็ด
เมื่อสิงโตกินส้มตำอะไรจะเกิดขึ้น
โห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 เป็นเจ้าป่า กินแต่เนื้อไม่เคยกินส้มตำ โอ้โหทำไมควันออกมาอย่างนี้ ไหนลองชิมอีกทีสิเล็บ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 โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว เผ็ดแบบนี้ไม่ขอกินอีกแล้ว
เมื่อจระเข้กินส้มตำจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหอร่อยมากเลยส้มตำส้มตำอย่ามาแย่งกินอย่ามาแย่งกินอร่อยมากเลยนะมันอร่อยมันไม่เผ็ดเลยเนี่ยคนบอกว่าเผ็ดทำไมเราไม่เผ็ด เฮ้ยตัวเล็กไม่ต้องมาแย่งไว้อยู่ในป่าแล้วมากินทำไมไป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 อร่อยอย่างนี้ไม่ต้องมาแย่ง